เอาละครับกราบสวัสดีนะครับผม MalakaiCatGame นะครับวันนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเกม Blade and Soul นะครับได้ปล่อยสัตว์เลี้ยงใหม่มาให้เราใช้นะครับเป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับที่น่ารักมากดังนี้เลยครับ โอเคนะเพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่าสัตว์เลี้ยงมันน่ารักขนาดไหนนะครับมีมากมายหลายอันมากเลยนะครับนะแต่นะครับนะใน เอฟ เก้า ครับก็มีอะไรเพิ่มเติมมาอีกด้วยนะครับนอกจากสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับนะ เอฟ เก้า เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันมีทั้งเศษหินวารีนะครับแล้วก็มีนะครับเศษหินบุปผาน้ำแข็งนะครับนะซึ่งเศษหินนี้นะครับสามารถหาได้จากหลายที่นะครับนะจากดันเยติแล้วก็มีอีกหลายๆอันนะครับที่สามารถหาเศษหินนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับเช่นผมนะครับก็ drop มาแล้วสองอันนะครับเท่ากับผมต้องซื้ออันนี้แค่สองอันนะครับนะส่วนอันนี้นะครับรวมกันสี่อันนะครับก็จะเป็นคริสตัลบุปผาน้ำแข็งนะครับนะก็จะเพิ่มเลือด เจ็ดพัน นะครับนะอันนี้นะครับที่เขาเรียกกันว่ากงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับส่วนนี้นะครับเศษหินวรีนะครับนะก็สี่อันเหมือนกันนะครับพอเรากดสี่อันรวมกันนะครับจะออกมาเป็นคริสตัลสวนสันติภาพนะครับซึ่งเพิ่มเลือด ห้าพันห้าร้อย นะครับเมื่อก็คงจะงงว่าแล้วจะเอาไปทำไมว่าสองอันนะครับคือสองอันนี้ที่ผมได้กล่าวไปนะครับพอเราเอามารวมกันนะครับมันจะกลายเป็นอันนี้นี่เองนะครับนะคริสตัลสัตว์เลี้ยงหงหมุนขั้นที่หนึ่งนะครับนะก็จะเพิ่มเลือดถึง แปดพันห้าร้อย เลยนะครับพอมีขั้นหนึ่งข้างหลังใช่ไหมครับมันมีขั้นด้วยครับตอนนี้รู้สึกมีห้าขั้นนะครับนะก็สามารถเอาอันนี้นะครับนะน้ำทะเลสาบนะครับสามารถเอาไปอัพเพิ่มขั้นสัตว์เลี้ยงได้นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นกระชับปองสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับก็มีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่ารักมากมายที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปตอนแรกนะครับขึ้นให้ดูอีกทีนึง โอเคนะครับนะก็น่ารักมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้เติมตังเปเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าหยุดยั้งใจไม่ได้มันช่างน่ารักซะเหลือเกินสำหรับสัตว์เลี้ยงชุดนี้นะครับนะโอเคนะครับนะอย่างแรกนะครับเราก็ต้องทำการสร้างกรงให้สัตว์เลี้ยงของเราก่อนนะครับนะก็คือเราผมมีอยู่สองชิ้นนะครับผมก็ทำการซื้ออันนี้สองอันนะครับราคา สี่พันห้าร้อย นะครับนั่นก็คือประมาณสี่สิบห้าบาทนะครับเราซื้อมาเลยนะครับสองอันนะครับก็จัดไปนะครับสองอันพามนะครับเรารับมาก่อนนะครับ สองอันนะครับ พับ โอเครับมาก็มีแล้วก็มีอันนี้สี่อันแล้วนะครับพอเราได้สี่อันนะครับเราก็ซื้ออันนี้อีกสี่อันนะครับนะสี่อันนะครับสี่อันก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับซื้อมาเลยนะจ๊ะ โอเคพอรับมาแล้วก็มีสี่อันแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยรวมทีเดียวนะครับนะต่อมานะครับเราก็ทำการซื้อสกินสัตว์เลี้ยงนะครับนะเพื่อจะเอามาทำการสุ่มว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับคือน่าตื่นเต้นจริงๆเลยครับนะ โอเคนะครับซื้อมานะครับราคา สามร้อยบาทนะครับอัพขั้นหงมุนกันเลยทีเดียวนะครับก็ สามหมื่น diamond นั่นเองนะครับนะ โอเคนะครับเมื่อเราได้ทั้งหมดมาแล้วนี่ครับเราก็จะทำการรวมมันนะครับนะอย่างแรกเรามารวมอันนี้กันก่อนนะครับนะ มันก็ทำการรวมออกมาเป็น กรงคริสตัลบุปผาน้ำแข็งนะครับเพิ่มเลือดทั้งหมด เจ็ดพัน นะครับอันนี้ก็เช่นกันเรากดคลิกขวารวมไปเลยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นคริสตัลสวนสันติภาพนะครับต่อมานะครับเราก็ทำการรวมกรงสองอันนี้ให้มันเป็นอันเดียวกันนะครับนั่นก็คือการกดแบบนี้นะครับก็เหมือนเราบวกดาบนะครับใช้แค่สี่สิบเจ็ดเงินนะครับในการขึ้นเป็นคริสตัลฮงมูลสัตว์เลี้ยงขั้นที่หนึ่งนะครับนะก็เพิ่มเลือดถึง แปดพันห้าร้อย เลยนะครับอย่ารอช้าเดี๋ยวเราขึ้นกันเลยนะครับ
공 원으로 바람이나 쐬
นะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเศษอยู่เลยนะครับนะผมแนะนำให้ซื้อแบบนี้ไปเลยนะครับคุ้มกว่านะครับนี่นะครับก็มีแบบสำเร็จรูปเลยโดยที่ไม่ต้องมาซื้อแยกนะครับนะสำหรับใครที่ไม่มีเศษแบบผมพอดีผมมีเศษสองอันผมก็เลยต้องซื้อและเอามาทำเองนะครับนะผมหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะครับนะ ต่อมานะครับเรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรครับท่านผู้ชม ว่าแล้วนะครับเราก็สุ่มกันเลยนะครับ ตัวอะไร เอ้ยได้เป็นนกเหลืองมานะครับนะก็ถามว่าผิดหวังไหมนะครับบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังครับผมเป็นคนชอบสีเหลืองอยู่แล้วด้วยนะครับนะนกเหลืองก็เป็นอะไรที่
공원으로 바람이나 쐬
น่าประทับใจนะครับนะต่อมานะครับวิธีการที่เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาอันนี้นะครับก็เหมือนการบวกดาบนะครับดาบมันก็จะมีไอ้ตรงนี้นะครับในการที่เราจะเปลี่ยน skin นะครับส่วนอันนี้ก็ในกรณีเดียวกันนะครับก็คือการโยนเข้าไปเพื่อเปลี่ยน skin นะครับใช้ตังค์ทั้งหมด แปดสิบห้า จี นะครับนะถ้าเกิดเพื่อนๆมี วี ไอ พี ที่เยอะกว่านี้นะครับราคามันก็จะน้อยกว่านี้นะครับนะผมรู้สึกปลื้มใจกับนกเหลืองผมมากเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบสีเหลืองนั่นเองนะครับอย่ารอช้านะครับเรามาทำการเปลี่ยนรูปกันเลยดีกว่านะครับนะเปลี่ยนไปเลย โอเคนะครับนะไม่มีการแตกนะครับสำหรับการเปลี่ยนรูปนะครับเราลองใส่กันดีกว่า นี่นะครับเรามีนกเหลืองบินอยู่ข้างๆน่ารักกุ้งกิ้งมากเลยนะครับนะผมหวังว่านะครับเพื่อนๆน่าจะชอบสัตว์เลี้ยงหลายๆตัวในแพทนี้มากๆเลยนะครับนะต่อไปนะครับผมจะอธิบายเรื่องการอัปเกรดนะครับการอัปเกรดนะครับก็เป็นเหมือนการอัปเกรดปกตินะครับพอเปิดมานะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับว่ามันจะใช้น้ำทะเลสาบที่มันมีขายอยู่ในเอฟเก้านะครับนะในการขึ้นขั้นนะครับตอนนี้ผมยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้ขึ้นขั้นให้ดูนะครับนะก็เพิ่มจาก
공원 으 로 바람이 나 쐬 러.
แปดพันห้าร้อย ไปเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย สำหรับเลือดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับนะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าขั้นที่สองเป็นขั้นที่สามนะครับใช้น้ำทะเลสาบเท่าไหร่นะครับนะ ใช้สองอันนะครับนะเพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้หน้าจอว่าขั้นอะไรใช้อะไรบ้างนะขึ้นมา โอเคนะเพื่อนๆน่าจะได้เห็นนะครับนะเพราะว่าผมคงไม่เห็นหรอกนะเพราะว่าผมขึ้นเป็นตัวหนังสือใช่ปะล่ะนะครับนะลองดูกันเอาเองนะครับนะก็น่าจะใช้ประมาณนี้นะครับอืม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง MalakaiCatGame นะครับอย่าลืมมาดูไลฟ์สองทุ่มเลยนะครับสามารถติดตามข่าวสารได้ทางเพจ Facebook MalakaiCatGame เลยนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีและได้สัตว์เลี้ยงที่ถูกใจเป็นผมนะครับนะวันนี้ผมต้องไปก่อนสวัสดีครับ